ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่สร้างด้วย Arduino กันนะครับ ก็หลักการทำงานของโปรเจกต์นี้ก็จะมีดังนี้ครับ ถ้าหากว่ากด micro switch ตัวแรกครับ หากว่ากด micro switch ตัวแรก แล้วมีอะไรมาบังระยะการทำงานของ ultrasonic sensor ตัวนี้ก็จะทำให้หลอดไฟเนี่ยติดครับ นี่ครับ ครับแต่ว่าถ้าหากว่ากด micro switch ตัวที่ 2 ครับ จะเปลี่ยนเป็นควบคุมการทำงานของ servo motor แทนครับ ตัวนี้หมุนได้ 180 องศาครับ ครับสำหรับอุปกรณ์การต่อก็จะมีดังนี้ครับ ก็มีอุลตราโซนิก1ตัว micro switch นี่ครับ2ตัว ตัวต้านทาน 330 โอห์ม2ตัว บอร์ด Arduino ครับ servo motor แล้วก็รีเลย์แล้วก็หลอดไฟครับ การทำงานในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็คือ โปรแกรมที่ผมเขียนไปใน Arduino นะครับ จะคอยตรวจดูว่าสวิตช์ตัวไหนถูกกดหรือเปล่า ถ้าหากว่าผมกดสวิตช์แรก ปั๊บมันก็จะมีเงื่อนมันก็จะเช็คเงื่อนไขถัดมาว่า อุลตราโซนิกเนี่ยมีอะไรมาบังหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีมันก็จะแสดงออกไปในส่วนของภาค Input อีกทีหนึ่ง ซึ่งภาค Input ของสวิตช์ตัวแรกผมต่อเข้ากับรีเลย์ซึ่งผมใช้รีเลย์ไปควบคุมหลอดไฟอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ต่อเข้ากับรีเลย์ ก็เดี๋ยวจะแสดงให้ดูครับ นะครับ แล้วก็มีวัตถุมาบัง ครับ ส่วนถ้าหากว่าผมกด micro switch ตัวที่ 2 หลักการทำงานก็เหมือนกันนะครับ ก็ Arduino ก็จะคอยตรวจดูว่าผมกดสวิตช์ตัวไหน ถ้าหากว่าผมกดตัวที่ 2 มันก็จะมาเช็คต่อว่าอุลตราโซนิกเนี่ย ถูกบังหรือเปล่า หรือว่ามีระยะการตรวจจับหรือเปล่า ถ้ามีวัตถุเข้ามา หรือว่าอะไรที่มาอยู่ในระยะการตรวจจับของมันก็จะสั่ง output ออกไปที่ มอเตอร์ servo motor ที่ผม ต่ออยู่ครับ ครับสำหรับหลักการทำงานก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ